นี่จะหอยดาว ตัวขนาดนี้ก็โอเคค่ะ เล็กมากเราก็ไม่เอาเนาะ นี่ แต่อย่างว่าแหละเราไม่ใช่คน เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่คนโตอยู่แถบนี้เนาะค่อนข้างที่ว่า รอยเขาเดินอะไรพวกนี้เราก็ยังไม่ค่อยจะรู้เนาะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปจ้ะ นี่ ก็เห็นส่วนมากก็จะเป็นตัวเล็กแต่เล็กมากเราก็ไม่เอา ปล่อยให้เขาโตก่อน
โอเคค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาหาหอยกัน นี่จ้ะ มาลุ้นกันสิคะว่าจะได้อะไรบ้าง นี่น้ำลงพอดีเลยจ้ะ นี่ โชคดีอยู่ไม่ไกลบ้าน ตรงนี้ก็แถวฉลองนะคะมีคนเขาลงไปหาแล้วจ้ะ ทางนู้นดำๆมานั่นก็คือฝนจ้ะ โอ้ยขออย่าฝนนะเวลาหาหอยนี่จ้ะหอยนี่ นี่คือหอยหวานนะคะที่นี่เขาเรียกหอยหวานจ้ะ ประเดิมตัวแรก Diese Crab ist lustig. Flach. <laughs> Das ist er ist flach. Violis. ดูแปลกตาดีค่ะ กล้ามก็จะบางมากเห็นไหมคะจะเบนเนาะ กล้ามบาง กล้ามเบนค่ะโซ อันนี้ไม่เอาเขาหรอกค่ะ <laughs> สลัดซีฟราย อ่ะกรึบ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  เจ้า นี่ นี่ ที่นี่เขาเรียกหอยหวานนะคะ นี่เขาดันดินขึ้นมาจ้ะ ขุดหาลำบาก หาเดินเก็บเอาก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ มาช่วยกันหาจ้ะ อยู่ไหนเนาะบัดนี้ เอ้นี่ตัวเลยจ้ะ นี่ ขอเดินเก็บก่อนจ้ะ จ้ะ นี่เล็กเกินนะเล็กเล็กเกินเราไม่ไม่เอาไว้นี่ อันนี้โอเค อึ๊บ เราให้เขาดันตัวขึ้นมาหาง่ายหน่อย สามีรออยู่ข้างบนจ้ะแกไม่ลงมาหรอก <laughs> โอ้ยเล็กจังเลย นี่จะเพื่อนๆกำลังดันดินขึ้นมาเลย นี่นี่โอเค นี่จ้ะ นี่หอยอะไรอ่ะ ฮะ นี่หอยโข่ง หอยโข่ง หอยหวาน เฮ้ยเพื่อนๆจ้ะอันนี้หอย อุ้ยหอย หอยอะไรเนาะจะคล้ายๆหอยแครงชีวิตไหม ชีวิตแล้วไม่ชีวิตอ่ะ เอาไม่ชีวิตจ้ะแม่ทำให้เราดีใจ อ่ะไม่ชีวิต โอเคได้แต่หอยหวาน หอยหวานก็เอา เล็กนิดนึงแต่โอเค นี่จ้ะ มันเล็กเนาะอันเล็กๆแต่เห็นคนเขาเอาอยู่นะคะแบบนี้ไม่มนไม่เอาหรอก ถ้ามุดใต้ดินก็คงจะหากินลำบากจ้ะ เกือบเหยียบเนี่ย <laughs> เดินวนไปกับวนมา นี่จ้ะโอ้ยน้ำกระเด็นแล้วนี่อุ้ย แต่ตัวมันเล็กอ่ะ หอยดาวนะคะแต่ตัวเล็กไม่เอาดีกว่า ปล่อยเขาไปก่อนเล็ก นี่จ้ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้โอเคเลย เออ ไหนอะ ฉีดน้ำพุดๆไหนเมื่อกี้ เออ ฉีดน้ำอยู่นะ นี่ ดู ฉีดน้ำแต่ไม่เห็น นี่มัน อ๋อนี่ ค่อนข้างจะเออลำบากค่ะ อืม ตัวนี้ตัวใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย มีแต่ตัวเล็กๆอะหอยดาว อืมน่าเสียดายจัง โอ้ยเดี๋ยวเดินเก็บเอาดีกว่าเหนื่อยละ ขูดหาหอย ทางนี้ไม่ค่อยมีเห็ด <laughs> ยังหาเห็ดไม่ได้หาแต่หอยจ้ะ ตัวนี้ล่ะ อ่าโอเค เป็นจ้ะ เออ เดินเก็บยังได้เยอะกว่าขุดจ้ะเอ้ยเคลียร์เอา นี่อันนี้แทบไม่เห็น อ๋อ ตัวเล็กจ้ะ มีอีกไหม มีอีกไหม หอยดาวหาลำบากหาลำบากหอยดาว ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่จ้ะ <laughs> ตาก็มองหาแต่หอยจ้ะ อืม
นี่จ้ะเพื่อนๆ อาหารทะเลที่ได้มาวันนี้นะคะ นี่จ้ะ ผสมกันอย่างละนิดละน้อยนะจ๊ะ นี่ พอกินค่ะเย็นนี้ อันนี้ก็คือกุ้ง น่าจะเป็นกุ้งลายเสือนะคะเนี่ย ตัวย่อมๆเลย อันนี้ก็คือกั้งค่ะ กั้ง ตัวประมาณนี้ก็เห็นเขาจับแล้วนะ แต่จับลำบากค่ะ จับกับมือไม่ได้นะเขาดีดมือหักนะคะเนี่ย แรงเขาเยอะมากจ้ะ ได้กั้งสามตัว แล้วก็ปูจ้ะ นี่ ถือว่าโอเคค่ะ นี่ ปูปูก็สองสามชนิดนะคะ รวมกัน อันนี้ก็คือปูม้า ลอกคราบ แล้วก็ปูปูนี่โอ้ดุมากค่ะ กระดองเขาแข็งนะคะ แล้วก็เอ่อจะมี หอยหวานจ้ะหอยหวาน อืม แล้วก็หอยนี่ นี่ หอยนี้ แล้วก็หอยดาว หอยดาวหายากมากจ้ะ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะคะเนี่ย เนื้อเยอะค่ะหอยดาว นี่ ต้องเรียนรู้ไปค่ะ เพราะว่าเรายัง สังเกตทางเดินเขาไม่เป็นเนาะ นี่จ้ะ หอยดาว เอามาก็เอาน้ำทะเลมาด้วยเนาะ มาแช่น้ำ มาแช่ไว้คืนหนึ่งค่ะ บางคนก็ใส่พริกใส่อะไร แต่ว่าบางครั้งวิมลก็ไม่ใส่ ก็จะแช่แค่น้ำทะเลคืนเดียว นี่
โอเคค่ะเพื่อน
จริงๆก็ไปหามาสองสามรอบแล้วจ้ะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแล้วล่ะ แต่ไม่ ถ่ายแล้วก็ลบทิ้ง <laughs> ไม่ได้ลงคลิปจ้ะ อันนี้ก็ ไปครั้งที่สามแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า อืมหอยทะเลสดๆอืม